รู้สึกมันเป็นยังไง
ค่ะ ก็รู้สึกแบบว่ามันคืออะไรชีวิตนี้คืออะไร
เอออยากหาคำตอบเพื่อคำตอบของชีวิตมันคืออะไรเออ
ค่ะ ทำไมมันทรมานจังเป็นมนุษย์เนี่ยค่ะ น่าจะมีทางออกนะเนี่ยค่ะ
อ๋อ อืม
ก็ได้ก็ขอบคุณพระเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าเปิดใจทำให้คิดถึงพระเจ้าแล้วก็คิดถึงพี่น้องคริสเตียนพี่น้องคริสเตียนที่เขามีสันติสุขเขาแบบสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายแล้วเขาเขามีความมีสันติสุขได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งยั่วยวนของโลกต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม อ๋อ อืม อืม อืมใช่ใช่
จำก็เลยคิดถึงแล้วก็
เออทำไงต่อ
ก็ แน่เลยต้องเป็นพระเจ้าแน่เลยเนี่ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้ากลับบ้านไปแล้วก็ไปเปิดอ่านพระคัมภีร์อีกครั้งหนึ่งพระคัมภีร์ที่เคยใช้ตอนอยู่ที่ศูนย์บำบัดนะคะ
อืม อืม อ๋อที่ศูนย์บำบัดเขาเขาแจกใช่ไหมพระคัมภีร์คนละเล่มหรือไง
ที่ ค่ะก็ให้เราซื้อค่ะ
ให้เราซื้อแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ใช้เวลาในการอ่านใช่ไหมครับแต่ว่าก็ทิ้งไปเลยตอนที่กลับมาใช้ชีวิตเดิม
ค่ะ
และเมื่อพระเจ้าเหมือนกับพระเจ้าเร้าจิตใจภายในเราใช่ไหมครับสุดท้ายก็กลับมาที่พระคำพระเจ้ามาอ่านที่บ้านพ่อแม่ดีใจไหมเรากลับไปที่บ้าน
ค่ะ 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 ก็ตอนนั้นกลับบ้านไปก็คิดว่าเราจะพยายามช่วยตัวเองด้วยว่าเรา ช่วยตัวเองหรือว่าจะขอแบบครอบครัวเพื่อจะช่วยให้ผ่านพ้นปัญหา
อืม อืมอืม
ที่เรามีไปให้ได้แต่ก็ไม่มีใครช่วยได้ไม่มีทางใดมัน
ครับ ใช่ไหมอืม
บางครั้งปัญหามันเยอะเกินที่มนุษย์จะเข้าใจได้
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเป็นไงอ่านพระคัมภีร์แล้วเราเจอเอ่อคริสเตียน เข้ามาสัมผัสอีกเมื่อไหร่
ค่ะก็พอกลับบ้านไปอ่านพระคัมภีร์อีกครั้งหนึ่งตอนนั้นอ่านด้วยความเชื่อ
เออ โอ
แล้วก็
้
ก็ ได้รู้จักพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าสามารถช่วยชีวิตของจำได้
อืม ครับ
ค่ะก็จำก็ได้อธิษฐานสารภาพบาปยอมรับว่าจำเป็นคนบาปค่ะ
หมายถึงว่าเพียวๆไม่มีใครอยู่ด้วยตอนนั้นระหว่างเราอ่านพระคัมภีร์แล้วก็รู้สึกสำนึกผิดในความบาปที่ทำลงไปแล้วก็อธิษฐานสารภาพบาปกับพระเจ้าเพราะเราอยู่ในเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในสังคมคริสเตียนมาก็ปีกว่าใช่ไหมปีกับกี่เดือนนะที่อยู่ในสถานบำบัด
ค่ะ หนึ่งปีกับหกเดือนค่ะ
หกเดือนก็พอจะเข้าใจกระบวนการตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับมีโอกาสที่เข้าเฝ้าพระเจ้าอธิษฐานสารภาพบาป
ค่ะ
แล้วตอนนั้นพระคัมภีร์ข้อไหนที่แตะใจเรา ที่เรารู้สึกว่า แตะใจ
ก็คือ จำไม่ได้นะคะแต่ว่า ก็คือก็คือเรื่องการสารภาพบาปค่ะ
อืม
ถ้าเราสารภาพบาปพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม
อืม อืม
ก็จะยก
ยกนะฮะความผิดบาปของเราใช่ไหม
ยกความให้ ก็คือตอนนั้นอ่านเยอะมากคือแบบว่ากลายเป็นคนแบบว่าอยู่ดีๆก็ขอบคุณพระเจ้าแบบอยู่ดีๆมาอ่านหนังสืออ่านแล้วก็แบบชอบมีความสุขกับการอ่านพระคัมภีร์มากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้พระเจ้ามีวิธีเห็นไหม
ค่ะ
มีวิธีกลับให้เรามีโอกาสที่กลับรักพระวจนะเมื่อก่อนไม่สนใจนะฮะแต่เมื่อผ่านกระบวนการของพระเจ้า
ค่ะ ค่ะ
นะ ก็สุดท้ายก็มานั่งอ่านพระคัมภีร์ใช้เวลากับพระวจนะพระเจ้าจำได้ไหมนานไหมกี่กี่เดือนกี่วันตอนนั้นเราอยู่กับ
ก็คืออ่านมาเรื่อยๆแล้วก็พออ่านก็ได้อ่านไปก็สัมผัสได้ว่าพระลักษณะของพระเจ้าเป็นอย่างไรพระเจ้า ถ้ามีพระเมตตาพระเจ้าช่วยเหลือ
อืม
พระเจ้าจะประทานสันติสุขให้
อืม
ก็คืออธิษฐานแล้วก็ได้
อืม
ได้มอบปัญหาที่มีอยู่ตอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นผลข้างเคียงจากการใช้ยาที่มันทำให้เรามี
ครับ
มีอาการแบบหลอน
อืม
หรือว่า
ครับ
กัดฟัน หรือว่า
อืม
เอ่อ ความกลัว ความเครียดต่างๆแบบ เออคิด
อืม
เครียดด้วยพ่อแม่จะให้อภัยไหม เพื่อนๆเราล่ะ
โอ้เนาะ
แล้วชีวิตต่อไปจะทำยังไงเงี้ยค่ะก็ได้มอบทุกอย่างให้กับพระเจ้า
ใช่ไหมฮะ อืม
แล้วก็
อืม
ก็คือขอบคุณพระเจ้ามันเป็นวินาทีที่แบบมีสันติสุขมากที่สุดในชีวิตอะค่ะ
อืม อืม
ซึ่งเป็น ซึ่งอยู่ดีๆความเชื่อความหวังใจมาจากไหนก็ไม่รู้ ก็แบบ
อืม
ทำให้แบบวันนั้นมีสันติสุข แล้วก็
ครับ
สามารถละทิ้ง ละทิ้งสิ่งที่เราหลงไหลและยึดติดได้ง่ายๆเลย แบบว่าละทิ้งได้ก็
คือพูดง่ายว่าเมื่อเราใช้เวลากับพระเจ้าการปลดปล่อยก็เกิดขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
นะครับ พระเจ้าปลดปล่อยเราเห็นว่ามีเตรียมพระวจนะมาด้วยวันนี้ ที่จะแบ่งปันอ่ะข้อไหนยังไง
ค่ะ ค่ะ ก็ในยอห์นบทที่สิบข้อสิบนะคะ
อืม
เอ่อ ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อลักฆ่าและทำลายเสีย
อืม
เราพระเยซูได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิต และเป็นชีวิตที่ได้อย่างครบบริบูรณ์ค่ะ
อืม เอเมน ตอนนี้ได้ครบบริบูรณ์ยัง
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับ จากสิ่งที่เริ่มต้นนะฮะ ที่เราได้ฟังกันมาเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ ที่น้องจำเนาะ ผ่านกระบวนการหลายอย่างนะครับ ที่อยู่ในวิถีของ เขาเรียกว่าทางโลก ใช่ไหม พระคัมภีร์บอกว่าเราเกิดจากพระเจ้าแต่มนุษย์นะอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้าย มันเมื่อก่อนจำเองก็อยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้ายถูกไหมฮะ และก็อยู่กับเรื่องยาเสพติดต่างๆนะจนเป็นเหตุให้เกิดภาพหลอนใช่ไหมฮะ หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับ และผมเชื่อว่าสิ่งนี้ทุกครอบครัวฮะ พ่อแม่คงไม่อยากให้เกิดขึ้นกับลูกๆนะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับ เมื่อถึงเวลาพระเจ้าก็ทรงเลือกและทรงเรียก
ค่ะ
กลับมาในทางที่ถูกต้อง เขาเรียกว่ากลับสู่สภาพดีนะครับ ตอนนี้มีสุขภาพร่างกายที่ดีแล้ว แข็งแรง
ค่ะ พระเจ้าก็รักษาก็
อืม
แข็งแรงขึ้น แล้วก็
อืม
มีทัศนคติใหม่ๆในการดำเนินชีวิต
ขอบคุณพระเจ้า
ค่ะ
แล้วก็ทราบว่าตอนนี้เธอเองก็เข้ามาฝึกงานกับทางแคมปัสครูเสด
ค่ะ
มี มีภาระใจใช่ไหมในการรับใช้
ก็ขอบคุณพระเจ้าเคยอธิษฐานมานานแล้วว่า
อืม
อยากรับใช้พระเจ้าด้วยการแสดง
อืม
เนี่ยค่ะ ก็พระเจ้าก็ให้โอกาสก็มี
ครับ
ได้มีทีมมาแล้วก็ไปแสดงแล้วก็ที่สำคัญก็คือแสดงเพื่อประกาศพระนามของพระเยซูให้ทุกคนได้รู้จักแล้วก็ได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ค่ะ
อืม
ก็
โอ้
ก็เลยแบบขอบคุณพระเจ้าเมตตาต่อชีวิตของจ๋ำก็เลยได้รับการเล้าลมใจจาก
ครับ อืม
อดีตแม้จะเลวร้ายแต่ณวันนี้พระเจ้าเล้าลมใจแล้วก็ทำให้มีสันติสุขค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก เห็นไหมครับพี่น้องครับ ถึงแม้ว่าอดีตที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรแล้วแต่นะครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าพระเจ้ายังคงรักเราเสมอนะ ความรักของพระเจ้าดำรงเป็นนิจนะ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ถึงแม้ว่าบางครั้งเราเหมือนกับอิสราเอลนะฮะ ทำให้พระเจ้าเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่า แต่อย่างก็ตามความรักของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ ต้องขอบคุณจำด้วยนะครับ ที่มีโอกาสมาเป็นพยานในรายการของเรา
ค่ะ
พี่น้องครับ ผมเชื่อกันว่าทุกคำพยานที่ได้บันทึกไปนะครับจะเป็นประโยชน์และเป็นพระพรกับพี่น้องอย่างแน่นอนนะครับหากพี่น้องท่านใดได้ฟังและต้องการเปิดใจนะครับวันนี้ที่อยากจะต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ก็ติดต่อมายังรายการเราได้นะครับเรามีโอกาสที่จะชี้แจงและอธิบายนะครับในส่วนที่พี่น้องต้องการจะทราบมากยิ่งขึ้นเอาละครับกลับมาพบกับผมพร้อมกับพี่น้องหลายๆท่านนะครับที่จะมานั่งเป็นพยานที่นี่ต่อไปในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ